สวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการลบโปรแกรม Tencent หรือ QQ PC Manager ในเครื่องออก คุณสามารถทำตามขั้นตอนในวิดีโอนี้ได้ ในตัวอย่างนี้ ผมจะสอนวิธีการลบโปรแกรม Tencent บน Windows สิบ ขั้นตอนแรกให้ปิดการทำงานของโปรแกรม Tencent โดยคลิกปุ่ม Show Hidden Icons ที่มุมล่างขวา จากนั้นคลิกขวาที่ไอคอนนี้ ซึ่งก็คือโปรแกรม Tencent และเลือกตัวเลือกนี้เพื่อปิดโปรแกรม จะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้แน่ใจว่าได้เลือกตัวเลือกนี้ และกดปุ่มนี้เพื่อยืนยันการออกจากโปรแกรม ต่อมาให้เปิดไฟล์ Explorer และไปยังโฟลเดอร์นี้ เลือกโฟลเดอร์ที่มีชื่อเป็นตัวเลขเวอร์ชัน จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง และดับเบิลคลิกที่ไฟล์ uninst dot exe เพื่อเริ่มถอนการติดตั้งโปรแกรม ที่หน้าต่าง ยู เอ ซี ให้กด Yes ที่หน้าต่างนี้ให้กดปุ่มนี้ ติ๊กถูกหน้าตัวเลือกทั้งสาม และเลือกตัวเลือกนี้ กดปุ่มนี้เพื่อยืนยัน โปรแกรมจะเริ่มถอนการติดตั้ง เมื่อทำงานเสร็จให้กดปุ่มนี้เพื่อปิดโปรแกรม ถ้ายังมีโปรแกรม Tencent อื่นๆอีก ให้ย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ Tencent ในตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามีโปรแกรม Time Helper อีกตัวหนึ่ง ให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์โปรแกรม และดับเบิลคลิกที่ไฟล์ uninst dot exe เพื่อถอนการติดตั้ง กด Yes กด Yes กด โอเค จากนั้นให้รีบูตเครื่อง เมื่อรีบูตเครื่องมาแล้ว จะเห็นว่าโปรแกรม Tencent หายไปจากหน้าจอแล้ว แต่คุณควรสแกนระบบด้วยโปรแกรม เอ ดี ดับเบิลยู Cleaner สักครั้ง เพื่อตรวจสอบดูว่ายังมีโปรแกรม Tencent หรือ Adware อื่นๆ แฝงตัวอยู่ในเครื่องหรือไม่ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ไปที่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้ กด Download Now เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้รันไฟล์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ที่หน้าต่าง ยู เอ ซี ให้กด Yes กด I agree และกด Scan เพื่อเริ่มการทำงานของโปรแกรม จากนั้นคุณสามารถตรวจสอบผลการสแกนได้โดยคลิกแท็บต่างๆด้านล่าง ซึ่งรายการเหล่านี้จะถูกลบออกทั้งหมด กด Clean เพื่อเริ่มลบไฟล์ กดโอเคเพื่อยืนยัน เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จให้กดโอเค และกดโอเคอีกครั้งเพื่อรีบูตเครื่อง เท่านี้โปรแกรม Tencent ก็น่าจะถูกลบออกไปจากระบบแล้ว เมื่อบูตเครื่องเข้ามา คุณจะเห็นสรุปผลการทำงานของโปรแกรม เอ ดี ดับเบิลยู Cleaner ว่าได้ลบอะไรออกไปบ้าง ผมขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วย subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไร สามารถโพสต์ไว้ได้ที่ด้านล่างครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ